ให้เข้าใจถูกต้องตามหลักพุทธศาสนา
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พบกันยามเที่ยงค่ะ
อะไรผิดก็บอกว่าผิด
มาม่าค่ะวันนี้ทานมาม่า
แม้ทำกันมานานแล้วก็บอกว่าผิด อะไรถูกก็บอกว่าถูก
มาม่าผัด
อามาพูดเทศนี่ไม่ได้เกรงใจญาติโยม
มาม่าผัดแต่ว่าป้าจุ๊บ ทำแห้งๆเนาะ ทำแห้งๆค่ะทุกคน
เพราะถ้าเกรงใจก็ไม่กล้าพูดอะไรกับโยมกลัวโยมจะโกรธจะเกลียดแล้วโยมจะไม่มาวัด
มาเด้อมาเด้อมื้อเที่ยงจ้า
แต่ว่าอยากจะให้โยมฉลาด
หิว เดี๋ยวจะไปทำงานค่ะทุกคนค่ะ
ให้มีปัญญา
รีบ
ให้รู้จักพระพุทธศาสนาถูกต้อง
ก็ ทานให้ดูอีกรอบนึงก่อน
เพราะงั้นจึงพูดจากชนิดตรงไปตรงมากับญาติโยม เพื่อให้เข้าใจในเรื่องธรรมะ อันเป็นคำสอนในทางพระพุทธศาสนา เราที่มาวัดก็ให้รู้ว่ามาเพื่อศึกษาหาความรู้ความเข้าใจ
ก็ได้อยู่นะทุกคน
ถ้าสมมติว่าฟังแล้วเกิดสงสัยไม่เข้าใจ
แก้เผ็ด
ก็ควรหาโอกาสไต่ถามเช่นตอนบ่าย มีเวลาก็มานั่งคุยกันอะไรกันไต่ถามเรื่องนั้นเรื่องนี้ เพื่อแก้ปัญหาที่ข้องใจ จะได้ปรับความเข้าใจให้ถูกต้องขึ้น หรือว่าฟังแล้วก็เอาหนังสือไปอ่านทบทวน เพื่อจะได้เข้าใจลึกซึ้งมากขึ้น ตรงไหนสงสัยก็หมายเหตุไว้ วันไหนมาพบกันก็มาไต่ถามเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจ อันนี้เรียกว่าเรามาวัดถูกวัด มาวัดได้ศึกษาธรรมะ อันเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า จะได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อไป ขอญาติโยมเข้าใจอย่างนี้ เมื่อวันก่อนได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับนิพพานไว้
ทำเองอร่อยเอง
เพราะว่าในคาถาปาติโมกข์ ที่พระพุทธเจ้าแสดงแก่พระสงฆ์ 1,250 องค์ ในวันมาฆบูชานั้น มีคาถาหนึ่งกล่าวว่า
ง่ายๆเนาะทุกคน
นิพพานังปรมังวทันติพุทธา
กินได้ก็กิน
ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอย่างยิ่ง พระนิพพานก็คือการดับทุกข์ได้ เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องสูงสุด พระพุทธศาสนาเรานั้นสุดยอดอยู่ที่นิพพาน อยู่ที่การพ้นทุกข์ได้อยู่ที่การดับทุกข์ได้ ถ้าใครก็จะมาถามเราว่า สุดยอดของพระพุทธศาสนาคืออะไร เราก็ตอบโดยไม่ต้องลังเลใจ ตอบว่าสุดยอดของพระพุทธศาสนาคือนิพพาน
แก้เผ็ด
หรือพูดว่าสุดยอดของพุทธศาสนาคือการดับทุกข์ได้เด็ดขาด
มังคุดกับกล้วยจ้ะทุกคน
เมื่อดับทุกข์ได้เด็ดขาดก็เรียกว่าเราถึงนิพพาน เพราะงั้นนิพพานก็คือความดับทุกข์ ไม่มีทุกข์เหลืออยู่ในใจของเราอีกต่อไป เรามีชีวิตอยู่อย่างเป็นคนไม่มีความทุกข์ แม้โลกนี้มันจะขึ้นจะลง ใครจะออกใครจะเข้า อะไรตามใจ เราไม่ต้องเป็นทุกข์กับเรื่องนั้น แต่เรานั่งมองดูโลกด้วยปัญญา ดูความปั่นป่วนของโลก แล้วก็รู้ว่ามันปั่นป่วนเพราะอะไร เพราะโลกมีกิเลสมีความอยากมีอยากเป็นในเรื่องอะไรต่างๆแล้วก็ชอบใช้กิเลสเป็นเครื่องนำทาง
ตอนแรกมีก๋วยเตี๋ยว ว่าจะทานก๋วยเตี๋ยวแหละ ไว้ทานพรุ่งนี้แล้วกันก๋วยเตี๋ยว ก็เลยเอา ฟิตไว้ค่ะทุกคน
เมื่อใช้กิเลสนำทางมันก็ยุ่ง แต่ถ้าเราใช้ธรรมะคือแสงสว่างทางจิตใจ เป็นเครื่องนำทางชีวิต เราก็จะยุ่งน้อยลงไป ยุ่งน้อยลงไปโดยลำดับ จนกระทั่งไม่ยุ่ง แม้เราจะทำงานอยู่ในบ้าน ทำการค้าขาย ทำไร่ไถนา ทำราชการ หรืออะไรต่างๆ เราก็ทำด้วยความไม่ยุ่ง เพราะใจเรามันไม่ยุ่ง เมื่อใจไม่ยุ่งงานมันก็ไม่ยุ่ง สังคมมันก็ไม่ยุ่ง เรื่องในครอบครัวของเราก็ไม่ยุ่ง เพราะเราทำด้วยจุดหมายคือปัญญา เราทำเพื่อความดับทุกข์ อะไรที่จะเป็น